สวัสดีครับ เจอกันอีกทีนึงนะครับอ้าวสำเนียงพิณนะครับมาหัดสำเนียงพิณกันในคลิปนี้ เอากีตาร์มาหัดสำเนียงพิณเหมาะสำหรับคนที่มีกีตาร์บ่มีพิณนะครับ แต่ว่าอยากเล่น เอากีตาร์มาเล่นพิณบ่อยากซื้อพิณประมาณนี้นะครับก็สามารถมาเล่นนำกันได้มาฝึกนำกันได้ในส่วนของการหัดเล่นพิณนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นพิณอยู่แล้วแต่ว่าอยากเอากีตาร์มีกีตาร์อยู่แล้วอยากเอากีตาร์ มีพิณนำมีกีตาร์นำนะครับ แต่ว่าอยากเอากีตาร์มาเล่นพิณ มาเล่นสำเนียงพิณมันเล่นประมาณใดนะเพราะว่าจับกีตาร์ขึ้นมาสิเป็นสำเนียงกีตาร์ สำเนียงกีตาร์นะครับก็คือเล่นคอร์ดกีตาร์ประมาณนี้ แต่ว่ามาเล่นสำเนียงพิณมันจับบันไดจังไดนะครับก็มาเล่นนำกันมาหัดนำกันในส่วนของการหัดเล่นนี่ก็ผมเองก็ยังใหม่อยู่ในส่วนของการจับกีตาร์บ่ค่อยได้จับเลยนะครับบ่ค่อยแทบบ่ได้ค่อยได้จับเลยเพราะต้องมาจับบ่กี่มื้อที่ผ่านมาก็เลยสนใจไปได้สำเนียงจากอาจารย์เพิ่นมาแบ่งปันกันนะครับอ้าวเริ่มครับสำเนียงลายลำซิ่งนะครับลำซิ่งหรือว่าลายลำเพลินนะครับ ว่างหันนี่เล่นไปเล่นไปเล่น เล่นไปประมาณนี้ครับมีสำเนียงนั้นนะครับ อันนี้คือเล่นไปแล้วในคลิป ที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้นะครับไปเบิ่ง เอาว่าเล่นประมาณไหนถ้าเล่นสายนะเบิ่งนำนะครับตัวนั้นก็คือคลิปนี้คือกันครับมาเล่นโน้ตเดียวกันนะครับโน้ตกลุ่มเดียวกันแต่ว่าเล่นคนละแบบ ช่องที่4ช่องที่8นะครับ8แล้วก็10แล้วก็11ของคอกีตาร์ตั้งสายเป็นกีตาร์นะครับตั้งสายกีตาร์บ่ต้องไปตั้งสายพิณนะครับตั้งสายกีตาร์ปกติที่เขาเล่นกีตาร์นั่นแหละครับมาหัดเล่นแบบนี้เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเล่นมาแบบนี้เขาก็เล่นตามเพิ่นนะครับบ่ต้องไปตั้งเป็นสายพิณนะครับเพราะว่าพิณก็คือพิณกีตาร์คือกีตาร์นะครับเล่นเป็นกีตาร์เลยมันจังสิ ตรงนะครับตรงกับที่เพิ่นเล่นมานะครับเริ่มครับ คลิปนี้มาเล่นสำเนียงนี่ครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็คือการทาบคือเก่านะครับก็คือสาย1สาย2เนี่ยเอานิ้วนี่กดไปเลยนะครับกดพร้อมกันไปเลย ให้มันบ่ให้บอดนะครับ บ่ให้บอดนะครับบ่ มันจังซี่นะครับให้มันมีเสียงออกมานะครับกดแน่นพอสมควร อันนี้นะคือที่ว่าให้ฟังว่าเล่นกีตาร์ลายพิณมันสิแตกต่างจากพิณครับพิณมันยก ยกยกยกนะครับยก ยกออกนะครับก็คือเล่นสายเปิดนำยกนำนะครับแต่ว่า ยกกดยกกดนะฮะนั่นคือพิณแต่ว่ากีตาร์มันไปเฮ็ดจังซั่นบ่ได้มันเล่นบ่ทันนะครับเพราะว่ากีตาร์มันต้องทาบ กดไว้ กด2สายก็ให้ได้โน้ต2สายกด3สาย ก็คือให้ได้โน้ต3สายบ่ให้เพี้ยนบ่ให้บอดนะครับ มันจะขึ้นลงขึ้นลงตามที่เฮาไล่ม่วนนี่นำนะครับขึ้นลงบางคนก็ทาบ4สายนะครับลางคนก็ทาบ2สาย3สายก็แล้วแต่นิ้วยาวมันก็ทาบหลายนะครับ แต่ว่ามันก็มีการดิ้นได้ขยับขึ้นขยับลงได้นะครับ2สาย3สาย4สายนะครับหรือบางคนอาจจะ5สายแล้วแต่ ผู้คนชำนาญนะครับแต่ว่าเฮาเล่นแค่2สายนะมื้อนี้ครับเริ่มครับมองหันสำเนียงหันเล่นช้าๆเลยนะครับเล่นช้าๆครับเริ่มเลยครับ กดไว้2สายแล้วก็ดีดสายหนึ่ง นะครับมันเล่นได้2แบบครับแบบนี้ครับแบบที่1รั่ว นะครับวิธีที่2ก็คือ นี่คือการเล่นแบบนี้นะเล่นใน2แบบนะครับเอามาใส่อีกรอบนึงครับสุดท้ายนะครับเริ่มครับ สายหนึ่ง รั่ว สายสองเอามาครับ สายสอง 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 สายหนึ่ง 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 สายสอง สายหนึ่ง สายสอง สายสอง สายสองนะครับแล้วก็ สายหนึ่ง สายสอง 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 สายหนึ่ง สายหนึ่ง สายหนึ่ 1สาย2สาย1สาย2สาย2แล้วก็สาย2นี่คือการไล่โน้ตนะครับก็คือ ที่ผมเบิ้งนิ้วนะครับมันสิข้ามช่องที่สี่เก้ามานะครับของเก่าบ่ได้เล่นแค่8 10 11ครับผมบอกสาย1สาย2กะ มันสิกดอยู่จังซี่นะครับก็ไล่ตามนิ้วนะครับไล่ตามนิ้วผมบอกโน้ตยากนะครับ ก็บอกประมาณนี้นะครับไปลองเล่นกันเบิ่งนะครับการเล่นแบบนี้มันก็เฮาเล่นกลับไปกลับมาก็ได้เล่น2แบบสลับกันก็ได้ครับ นะครับคือการเล่น จุดน่าสนใจนะครับสำเนียงลายลำซิ่งน่าสนใจเฮาไปต่อไล่บัดนี้ก็ต่อไล่จังว่ากันใหม่นะครับเพราะว่าในส่วนของการต่อไล่ลำซิ่งในส่วนของข้อกีตาร์นี่ค่อนข้างยากสักนิดนึงนะครับคันมีอย่างดีๆก็สิมาแนะนำกันมาแบ่งปันกันที่เก่านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ